ค่อยค่อยพูดค่อยจา ก็เอาเป็นว่าตัวฉันเข้าใจ กับสิ่งที่ทำให้เธอต้องน้อยใจ ใจเย็นได้ไหมมีกันอยู่สองคน เรื่องที่เธอโกรธกัน อาจผิดที่ฉันทำตัวชอบกล บางสิ่งที่ทำกับเธอจนเหลือทน บนเหตุบนผลต้องให้เวลา บนทางที่แสนไกล เพื่อวันข้างหน้า สองใจ มีผิดมีพังเรื่องธรรมดา รักก็เป็นอย่างนี้ ขออภัยจริงๆ รักยังมีบางสิ่งที่ไม่เข้าใจ รักก็เป็นอย่างนี้ ขอแค่เธออภัย ถึงยังไงในใจก็มีแค่เธอ เมื่อต่างคนต่างมา ย่อมมีปัญหาต้องความเข้าใจ ต้องให้เวลาปรับตัวปรับหัวใจ ใจเย็นเอาไว้ไม่นานหรอกนะ บนทางที่แสนไกล เพื่อวันข้างหน้า สองใจ มีสุขมีทุกข์เรื่องธรรมดา รักก็เป็นอย่างนี้ ขออภัยจริงๆ รักยังมีบางสิ่งที่ไม่เข้าใจ รักก็เป็นอย่างนี้ ขอแค่เธออภัย ถึงยังไงในใจก็มีแค่เธอ รักก็เป็นอย่างนี้ ขออภัยจริงๆ รักยังมีบางสิ่งที่ไม่เข้าใจ รักก็เป็นอย่างนี้ ขอแค่เธออภัย ถึงยังไงก็ยังคงรัก ยังคงมีแค่เธอ รักก็เป็นอย่างนี้ ขออภัยจริงๆ รักยังมีบางสิ่งที่ไม่เข้าใจ รักก็เป็นอย่างนี้ ขอแค่เธออภัย ถึงยังไงในใจก็มีแค่เธอ ยังไงก็ยังรัก ก็ยังมีแค่เธอ ใจเย็นก่อนดีไหม ดีดีกอดกันไว้ ดีกันจะได้ไหม ยังไงก็ยังรัก โอ้ยกูงงแล้วพี่แข็งเอ้ย